ดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาชีพในฝัน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 1 เรื่องชื่ออาชีพต่างๆ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูสิคะว่าอาชีพต่างๆ นั้นมีอะไรกันบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่าง เช่น policeman ตำรวจ farmer ชาวนา teacher คุณครู nurse นางพยาบาล doctor หมอ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คุณครูยังมีตัวอย่างชื่ออาชีพต่างๆ อีกค่ะ เช่น student นักเรียน fireman นักดับเพลิง pilot นักบิน soldier ทหาร chef พ่อครัว ทั้งหมดนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ยังมีอาชีพอื่นอีกมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆดูสิคะว่าเด็กๆอยากจะเป็นอาชีพอะไร ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 เรื่องหน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพกันค่ะ หน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพนะคะ ให้เด็กๆดูชุดแต่งกายของแต่ละอาชีพตามรูปภาพได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างตำรวจนะคะ หน้าที่ของตำรวจก็คือผู้รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน 2. ทหาร ปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชนและประชาธิปไตยให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ 3. หน้าที่ของคุณครู สอนให้เด็กเรียนมีความรู้ มีความสามารถ สอนให้เด็กเป็นคนดี คิดดี แล้วก็ทำดีค่ะ 4. นักเรียน นักเรียนมีหน้าที่ตั้งใจเรียน เป็นผู้มีระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรมที่ดี ต้องให้ความเคารพเชื่อฟังบิดามารดา ผู้ปกครอง และครูอาจารย์ค่ะ 5. หมอ หมอมีหน้าที่รักษาโรคและความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ สั่งยาให้การรักษาและความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ 6. นางพยาบาล นางพยาบาลมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วย พยาบาลเป็นผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดค่ะ 7. นักดับเพลิง นักดับเพลิงมีหน้าที่ป้องกันไฟไหม้และดับไฟเมื่อมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นค่ะ 8. นักบิน การนำผู้โดยสารส่งไปยังที่หมายให้ปลอดภัย โดยทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายและตรงเวลาค่ะ 9. พ่อครัว พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารและคิดเมนูใหม่ๆ เพื่อให้ถูกใจลูกค้าและถูกหลักอนามัยค่ะ 10. ชาวนา ชาวนามีหน้าที่ทำนาปลูกข้าวให้กับคนไทย และส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องสถานที่ใช้ปฏิบัติงาน เด็กๆลองสังเกตนะคะ สถานที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนั้นแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างตำรวจ สถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือสถานีตำรวจค่ะ ส่วนทหาร สถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือค่ายทหารค่ะ มาดูคุณครูกับนักเรียนนะคะ คุณครูนะคะ สถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือโรงเรียน ส่วนนักเรียนนะคะ สถานที่ปฏิบัติงานก็คือห้องเรียนหรือว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะ คุณครูกับเด็กนักเรียนก็จะอยู่ในสถานที่ปฏิบัติงานเดียวกันนะคะ ต่อไปเรามาดูหมอกับพยาบาลกันค่ะ สถานที่ใช้ปฏิบัติงานของหมอกับพยาบาลนั้นจะใช้ที่เดียวกันก็คือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ นักดับเพลิง สถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือสถานีดับเพลิงค่ะ นักบิน สถานที่ปฏิบัติงานก็คือสนามบินนั่นเองค่ะ พ่อครัว สถานที่ใช้ปฏิบัติงานเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากห้องครัวหรือศูนย์อาหารในสถานที่ต่างๆค่ะ ชาวนา สถานที่ใช้ปฏิบัติงานของชาวนา ก็คือทุ่งนากว้างๆค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าสถานที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนั้นแตกต่างกันออกไป เพราะว่าหน้าที่ของแต่ละอาชีพนั้นไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็คือ ทุกอาชีพก็ล้วนสำคัญกันหมดค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของแต่ละอาชีพอาจจะมีความคล้ายคลึงกันก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตำรวจ เครื่องมือที่ใช้ก็คือกุญแจมือนะคะ หรืออาจจะมีการพกปืนบ้างเป็นบางครั้งที่สถานการณ์มันฉุกเฉินค่ะ ทหาร เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของทหารก็คือ ปืนนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของคุณครูและนักเรียนนะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่น ของคุณครูนะคะ ก็จะมีกระดานดำ ปากกา หนังสือ แล้วก็สื่อต่างๆ เอาไว้สอนเด็กค่ะ ส่วนนักเรียนนะคะ ก็จะมีกระเป๋า หนังสือดินสอ แล้วก็ดินสอสีเป็นต้นค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของคุณหมอแล้วก็นางพยาบาลนะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่น หูฟังคลื่นหัวใจนะคะ แล้วก็เข็มฉีดยา แล้วก็ยาน้ำ ยาเม็ด ยาต่างๆค่ะ ซึ่งยานะคะจะแจกให้กับผู้ป่วยโดยรับคำสั่งมาจากการวินิจฉัยโรคของหมอนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของนักดับเพลิง ยกตัวอย่างเช่น ถังดับเพลิง รถน้ำ เข็นน้ำดับเพลิงค่ะ นักบิน เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็คือ เครื่องบินลำใหญ่นั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของพ่อครัวยกตัวอย่างเช่น กระทะ ตะหลิว แล้วก็อุปกรณ์ในห้องครัวทั้งหมดเลยค่ะ ชาวนา เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของชาวนานะคะ ยกตัวอย่างเช่น จอบ แล้วก็ปุ๋ยนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตด้วยนะคะว่า เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของแต่ละอาชีพนั้นแตกต่างกันออกไปอีกแล้วค่ะ ซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพนั้นก็มีความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่ากันเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพต่างๆกันค่ะ ความรู้สึกที่ดีของบุคคลที่มีต่ออาชีพต่างๆ เห็นคุณค่าและความสำคัญของอาชีพต่างๆ ซึ่งความรู้สึกดังกล่าวจะเป็นตัวกำหนดให้เด็กๆนะคะ แสดงพฤติกรรมที่มีแนวโน้มตอบสนองต่ออาชีพที่ตัวเองชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเด็กๆก็ต้องให้เกียรติและให้ความสำคัญของอาชีพต่างๆ ให้เท่าเทียมกันนะคะ เพราะทุกอาชีพนั้นสำคัญหมด และจงยึดในอาชีพที่สุจริตด้วยนะคะ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้อาชีพของแต่ละอาชีพกันแล้วนะคะ ไหนบอกครูจอยสิว่าเด็กๆชอบอาชีพอะไรคะ ใครชอบอาชีพตำรวจ พยาบาล คุณครู หรือว่าคุณหมอคะ แล้วเด็กๆ โตขึ้นอยากประกอบอาชีพอะไรคะ ไม่ว่าเด็กๆ อยากประกอบอาชีพอะไร เด็กๆ ก็ต้องเป็นคนดี และตั้งใจเรียนสูงๆนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย